สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Van of Love Channel ครับ ตอนนี้เดินทางอีกแล้วนะครับ เราจะออกจากภูผาม่านครับ ไปที่เชียงคานครับ โดยผ่านจังหวัดเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตามกันมาเลยนะครับ ครับถึงเรียบร้อยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ขับเพลินๆมานะครับ เราก็จะเตรียมครับสถานที่พอประมาณนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปเดินช้อปปิ้งที่ถนนคนเดินนะครับ ที่นี่ก็สามารถมากางเต็นท์นะครับ แล้วจอดรถบ้านได้เลยครับ มีไฟให้ใช้นะครับ มาถึงก็จัดการได้เลยครับ แล้วจะมีคนมาเก็บตังค์เองนะครับ เราก็เสียไปแค่ 200 บาทนะครับ โอ้สวยงามมากครับ นกบินกลับรัง มองเห็นกันไหมครับ ยอด บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม นกบินกลับรังครับ สวยงามจริง ครับ วันนี้เราอยู่ที่ เชียงคานครับผม บรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับใกล้มืดแล้วครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ เรามีรูปมาฝากนะครับผม ซึ่งเราถ่ายไว้ครั้งล่าสุดที่เรามานะครับ สวยงามมาก เชิญชมครับ ครับ นี่เราย่างนะครับ ไส้อั่วครับ กับ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับซื้อเมื่อกี้ <laughs> เพราะย่างไม่เสร็จก็เลยมาย่างต่อ นะครับมีแค่2อันเอาแห้งๆก่อนนะ ได้อยู่
จะอร่อยไหมคะ
นะครับน่าจะอร่อยนะครับน้องเขาเลยแถมผักมาให้ อันนี้ก็มีฝรั่ง สุดยอดไหมครับ ซื้อแถวนี้แหละครับ
ฝรั่งสีชมพู
สีชมพูเลยนะครับ ก็วันนี้เราก็เป็นคลิปต่อนะครับหลังจากที่เราไป ภูผาม่านเนาะ แล้วก็มาที่นี่ต่อมีเวลานะครับมาที่เชียงคาน ซึ่งเราเคยมานานแล้วล่ะ ซึ่งเชียงคานก็ <coughs> บรรยากาศ ก็ดีครับผม นี่มันเป็นวันอาทิตย์ละคนน่าจะกลับแล้วเหลืออยู่นิดหน่อย เราก็สบาย ไปเดินถนนคนเดินมานิดนึง ครับแล้วก็มาทำกับข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางไปท่องเที่ยวแถวๆนี้สักนิดนึงครับแล้วก็จะกลับ ครับยังไงก็จะลอง ตัดต่อแล้วลงคลิปให้ดูนะครับ ครับวันนี้เราจะทำ ผัดเผ็ดหมูป่าครับเห็นไหมครับ เราซื้อมานะครับ ที่ แวะซื้อที่ตลาด ชุมชนนะครับแล้ว ไป แรกใส่พริกแกงนะครับพริกแกงให้พริกแกงมาด้วย นี่ครับสดๆเลยครับ หั่นสดๆเลยครับพริก
หมูลงหมูลง หมูลง
หมูดมก่อน ยังโอเคอยู่นะครับซื้อมาเมื่อวาน เราเพิ่งมาเมื่อวานก่อน
หมูมันดิ้นได้
ทานได้ไหม
หมูมันไม่ตายเหรอคะ
หมูยังไม่ตายครับ พ่อครัวมือใหม่ ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โหน่ากินมากๆเดี๋ยวแต่ตกแต่งจานนิดนึง ครับน่ากินไหมครับสุดยอด ทำแจ่วขมนะครับวันนี้ เราก็ก่อนจะย่างเนื้อนะครับเราทำแจ่วขมก่อน แล้วก็ใส่พริกครับใส่เยอะเลย ใส่พริกไปหอมซอย หอมซอย หอมซอยซอยเสร็จก็ ใส่เข้าไป ปลาร้า สูตรใครก็ได้ <laughs> ยองยอกนิดนึง <laughs> เขย่าเขย่าว่าวิ ใส่ปลาร้านิดนึงครับ พอละใส่นิดหน่อย พอ ปลาร้า ข้าวคั่วครับ น้ำเดือดยังไม่เดือด ข้าวคั่วก็ใส่ลงไปประมาณนี้ จะมีใส่น้ำปลาก็ได้ครับแล้วแต่สูตร แล้วเราก็ตามด้วย ครับดี ดีก็มีดีแล้วแต่ครับดีขวดดีอะไรดีขวดเขาก็ทำมาดีแล้วครับปัจจัยเรียบร้อย ดีเข้าไป ใส่พอประมาณครับ เติมน้ำเข้าไป ไม่เยอะนะครับ นิดนึงพอ แล้วก็คน ครับแจ่วขม นี่ครับสันคอ เอาตรงมาแล้วก็แล้วแค่นี้พอครับวันนี้ ที่เหลือเราก็จะเอากลับบ้านไปนะครับเยอะเกินกินไม่หมด ย่างเนื้อครับวันนี้ย่างเนื้อ อร่อยไหมครับ เหงาใช่ไหมล่ะวันนี้อยู่กันสองคน <laughs> ครับบรรยากาศ น้ำโขงอากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ครับครับครับ love love ครับผม Van of love Van of love ไงบ้างคะ สู้ เมาเก๊กฮวย มึนเก๊กฮวย <laughs> กินเก๊กฮวยเยอะ ครับเนี่ยน่าจะสุกแล้วเดี๋ยวลองหั่นดูนะครับ บรรยากาศว้าวสุดยอด อากาศดีมาก360องศา วันนี้คงพอแค่นี้ครับผม ก็คงจะต้องพักผ่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ก็จะแวะเที่ยวอีกนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเอารูปมาฝากนะครับ วันนี้ก็คงราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ ตื่นแล้วครับ Good morning. How are you today? ครับมาดูบรรยากาศ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับ โอ้โห หมอก ยอดจริง 10 องศาครับบนหลังคารถ หมอกเคลื่อนที่มาเต็มหน้าเลย เคลื่อนที่จากฝั่งขวามาแต่ก็ลมมาฝั่งนี้ลมไม่แรงเนาะลมเบาๆ
มองไม่เห็นเลยอะ
แต่อากาศน่าจะประมาณ
กดอากาศต่ำค่ะ
21 หรือ 19 องศาเนี่ยตอนนี้สัมผัสได้ กินง่ายๆครับลองมาม่า ร้อนกำลังดีเลย แซ่บบอแซ่บบอ หมอกกำลังมา เดี๋ยวเรากินช็อกโกแลตต่อนะ
แดดมาละ
นะ เดี๋ยวเราละ อร่อยมากมาม่า สุดยอดจริง นานกินทีก็กินทุกครั้งเลยที่มา <laughs> หรือเราหิวอะ
คิดว่ามันอร่อยอยู่แล้ว
นานๆทีไง
เขาไม่ได้กินบ่อย
กินเยอะแล้ว ก็ชีวิตก็ดำเนินต่อไปบ่นอะไรไปเรื่อยเอาไม่ใช่ <laughs> เงียบสงบมากเลย เนี่ยมันก็เป็น ชีวิตคงต้องเดินต่อไปแต่ว่าทำให้มันครบอะ เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ พอไปเที่ยวทีเดียวโหไม่ไหว บางทีร่างกายไม่ไหวละ
ๆจะได้ไปไหม
แล้วมันก็ เราก็ต้องแบบนี่แหละ ระหว่างดำเนิน วิถีชีวิตไปแล้วก็ มีเวลาแล้วก็แวะไปนิดหน่อยนะครับผมวันสองวันแต่ละที ทำให้ร่างกายมีพลัง ดูหมอกนะครับหมอกกระจายไปแล้วเนี่ยเคลื่อนที่มาหน่อยนึงแดดออก แดดเริ่มมีแสงมาเริ่ม แสงแดด